น่องไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอด เมนูทานเล่นที่ทำได้ง่ายๆ พร้อมเทคนิคเลาะเนื้อปีกกลางจากกระดูก
กรอบมาก
เริ่มจากการใช้มีดกรีดข้อไก่ด้านล่าง เลาะเนื้อและรูดให้เนื้อไก่กลับตลบหนังเข้าด้านในและเนื้อไก่ยังติดอยู่ปลายกระดูก จากนั้นนำไปหมักกับสามเกลอ เกลือ ซอสปรุงรส นวดให้เข้ากันพักไว้ 10-15 นาที ผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำเย็นจัดคนให้ละลาย ไม่ข้นหรือไม่เหลวจนเกินไป
เกล็ดขนมปังฟาร์มเฮ้าส์สูตรพิเศษ กรอบนาน ไม่ใส่สารฟอกขาว ไม่อมน้ำมัน
นำไก่ที่หมักแล้วลงคลุกแป้งสาลีอเนกประสงค์ ตามด้วยแป้งที่ผสมไว้แล้ว เกล็ดขนมปัง ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่ไก่ลงไปทอดด้วยไฟกลางจนสุกกรอบเป็นสีเหลืองทอง ตักขึ้นใส่จานเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มไก่ เท่านี้ก็พร้อมทานแล้วค่ะ รับรองความอร่อยเลย Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
กรอบมาก อร่อย